พี่แป้งซีบิงได้เข้ามาอยู่ในเกมผมซชื่อวายเรียบร้อยแล้วซึ่งเหตุการณ์ของพี่แป้งที่เข้าไปอยู่ในนิวอนั้นมันจะเกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์เดียวกับคนที่รอดชีวิตและเข้าไปอยู่ในโลกของนิวอตอนที่นั่งรถเมล์แล้วตกลงมาใต้สะพานพุทธซึ่งพี่แป้งก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นที่ได้เข้าไปอยู่ในโลกของนิวอนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์ในตัวอย่างเทเลอร์นั้นเนี่ยมีการเปิดตัวละครอย่างพี่แป้งที่กําลังเดินสํารวจหาทางออกในป่าช้า ในจังหวะที่พี่แป้งกำลังหาทางออกอยู่นะครับก็มีเงาสีดําได้พุ่งเข้ามาหาพี่แป้งแต่จริงๆแล้วกลายเป็นเจ้าแมวสีดําที่เหมือนจะมอบตะปูสังฆวานอนให้กับเธอด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกับเป็นมิรกับพี่แป้งด้วยและนอกจากนั้นนะครับยังมีการให้เราได้เห็นว่าตัวแมวตัวนี้นั้นเหมือนจะเป็นแมวที่ตายไป,ไปแล้วนั่นเองนะครับแล้วเราจะเห็นว่าในลักษณะร่างกายของมัน,นจะมีเนื้อหนังที่ขาดออกไปแล้วเราจะเห็นกระดูกของเจ้าแมวตัวนี้ด้ดวย และดูเหม ie ือนว่าเจ้าแมวจะตาบอดไปข้างหนึ่งด้วยและหลังจากที่พี่แป้งได้อุ้มเจ้าแมวตัวนี้มาก่อนะครับเราจะเห็นได้ว่าเจ้าแมวตัวนี้ได้มองหันหลังมาและได้พบกับชายคนหนึ่งครับนั่นก็คือติมนั่นเองนะครับจากตัวละครหลักจากเกมโฮมซีทโฮมเอพิโซดที่หนึ่งเอพิโซดที่2ที่ได้พาพี่แป้งเข้ามาในนิวรนี้นั่นเองนะครับคำถามคือว่าทําไมติมถึงพาพี่แป้งเข้ามาในนิวรน์แห่งนี้เรามีเหตุผลอะไรถึงได้พาทุกคนมาในนิวรนี้นั่นเองนะครับผมว่าเนื้อเรื่องเริ่มที่จะเปลี่ยนไปแลวหร ือว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราไม่รู้จักมาก่อนหรือว่าจะเป็นติมที่ได้พาทุกคนเข้ามาในนิพปานเพื่อทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งทางออฟฟิเชียลแฟนเพจของทางโฮ s โชสวายได้มีการเขียนข้อความของตัวละครประวัติพี่แป้งคร่าวๆครับว่าที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยมาแล้วตัวละครพี่แป้งซีบิงเซตพบสุดยอดยูทู u เ e อของเมืองไทยเข้ามาติดในโลกของนิวอนรมไฟกับเหล่าผีร้ายไปพร้อมกับน้องแมวสุดคิวนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีการพูดถึงการอัปเดตของตัวละครแล้วก็เกมโฮโชวสวายในเฟสที่2แล้วนั่นเองนะฮะ แน่นอนว่าทาง Official Fanpage ของ h o t h ซิปโ u มสวายได้มีการไล่ไามไลน์ของเฟสที่1ของเกมไปเรียบร้อยแล้วว่าในช่วงเดือนมิถุนายนจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่แผนที่ใหม่แล้วก็เปิร์กใหม่ๆนั่นเองซึ่งน่าจะเป็นช่วงการอัปเดตในวันที่24มิถุนาย,ยนที่เราจะได้เล่นกันในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงเดือนกระกฎาคมจะมีการเพิ่มภาษาเกาหลีแล้วก็มีการอัปเดตแผนที่ใหม่อีกด้วยนั่นเอง และในส่วนต่อมาจะมีการอัปเดตแผนที่ใหม่อีกอันนึงนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็ในช่วงกันยายนจะมีการเพิ่มเควสประจําสัปดาห์เข้ามาอีกนะครับส่วนต่อมาจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมจะมีการอัปเดตระบบเกมเพลย์ใหม่อีกนะครับน่าจะมีการเพิ่มแล้วก็มีการปรับบาลานซ์ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมและมีการอัปเดตแผนที่ใหม่อีกนะครับและมีการเพิ่มประสิทธิภาพของโมเดลเท่ากับว่ามีการรีโมเดลให้มีความสวยงามขึ้นนั่นเองในช่วงต่อมาก็จะเป็นช่วงงขอ ที่แล้วนะครับ2ในช่วงนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการลดราคานะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม Steam Achievement นะครับรวมไปถึงมีระบบ Inbox แล้วก็มี Horror Pass แล้วก็มี Weekly Quest ก็คือมีในเรื่องของ Quest ประจำสัปดาห์อีกดวนหนึ่งนะครับ ใน่วนเดือนธันวาคมนะครับก็จะมีการอัปเดตตัวละครใหม่อีกนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้เล่นตัวละครที่เป็นทั้งผีแล้วก็ผู้รอดชีวิตใหม่ๆออกมาแน่นอนนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคมนี้เลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าจะมีการอัปเดตของเกมโฮสเทลมากมายเลยแต่ว่าตอนนี้นั้นทางพี่แป้งซีบิงนั้นก็เตรียมจะลงสนามในเกมโฮสเทลสวายในช่วงวันที่24มิถุนายนนี้แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ okay, ผมนี่ก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆครับสำหรับเกมผู้เสี่ยงสายที่มีการเพิ่มเนื้อหามากมายครับและก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับถ้ามีการอัปเดตในส่วนของตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ประวัติของพี่แป้งแล้วก็มีเหตุการณ์อื่นๆที่จะมีการเพิ่มเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปต่ตอไปนั่นะครับแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องของเกมผู้เสี่ยง i ลายได้ที่ลิงก์บนมุมขวาดีได้เลยนะครับผมฝากกดติดตามที่ยูทูบช anel ของเราไดนนรดาป,ไปนนาดีครับ